อ่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนชาวราศีกรกฎอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้อาจารย์นีน่านะคะ จะมาทำนายในหัวข้อ กรรมเก่าในอดีตชาติที่ส่งผลให้ คุณต้องเจอในปัจจุบันนะคะ เดี๋ยวจะดูให้เป็น ไพ่ชุดแรกก่อน จะดูให้ก็คือลักษณะนิสัยตัวตนของคุณนะคะ แล้วก็จะมาดูอีกทีก็คือกรรมที่คุณต้องเจอในปัจจุบันเนี่ยเป็นกรรมอะไรนะคะ ในเรื่องของ การเงิน การงาน สุขภาพ ความรักนะคะ เดี๋ยวขอหยิบไพ่ก่อนให้ครบ10ใบก่อนนะ 6 7 8 9 10อ่ะ การอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบกว้างๆไม่เจาะจงคนใดคนหนึ่งนะคะ แต่นำไปปรับในชีวิตประจำวันของคุณได้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังกันด้วยนะ ก่อนอื่นนะคะ การที่จะได้ดูเรื่องของกรรมเก่าในอดีตชาติของคุณเนี่ย มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ ถามว่าทำไมอาจารย์นีน่าถึงได้มา ทำคลิปพิเศษนี้ให้ ลูกศิษย์เรียกร้องมา นีน่าก็ต้องแบบขออนุญาตครูบาอาจารย์ข้างบนด้วยว่าแบบขอทำคลิปนี้ได้ไหมนะคะ การที่จะดูกรรมเก่าของคนได้ในแต่ละคนเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่จะแบบใครก็ได้จะมาดูให้กันได้ ต้องขออนุญาตครูบาอาจารย์ก่อนนะคะ ถึงจะ ทำพิธีกรรมหรือว่าแบบขอดูได้เปิดท่านจะเปิดทางให้เราได้นะคะ โอเคนะ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลต้องบอกไว้ก่อนนะ ถ้าใครเชื่อเรื่องพวกนี้ก็เข้ามาฟังนะคะ แต่ถ้าใครที่ไม่ได้เชื่อเรื่องพวกนี้เลย ไม่ต้องเข้ามาฟังนะคะ โอเคไหมมันจะได้ไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคิดมาก จะได้ไม่ต้องแบบ มีน้ำตา จะได้ไม่ต้องแบบมาดราม่าอะไรอย่างนี้นะ โอเคนะ การที่นีน่ามาทำคลิปนี้ให้ นีน่าขอเป็นสื่อกลางให้กับพวกคุณ ขอเป็นสะพานบุญให้กับพวกคุณ ให้พวกคุณได้รับรู้ถึงกรรมเก่าของพวกคุณว่าพวกคุณเคยไปเจออะไรมา ไปทำอะไรมา ทำไมในปัจจุบันมันส่งผลให้คุณในปัจจุบันต้องเจออะไรแบบนี้นะคะ ขอเป็นสะพานบุญให้กับพวกคุณนะคะ แล้วก็ จะได้ตระหนักถึง เวรกรรมอ่ะ พูดง่ายๆคือท่านพยายามที่จะสื่อสารให้พวกคุณได้รับรู้ว่า พวกคุณจะได้ตระหนักถึงกรรมของคุณว่าถ้าทำกรรมแบบนี้ไปคุณต้องเจอแบบนี้ คุณควรที่จะประพฤติตัวหรือ <laughs> ประพฤติตัวเพื่อคือคุณควรจะแบบทำกรรมดีสร้างความดีในตอนที่มีชีวิตดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะผ่อนหนักเป็นเบาได้แล้วประมาณเนี้ยนี่น่าพูดไม่เก่งนะ พูดได้ตามที่ครูบาอาจารย์ให้พูดนั่นแหละ <laughs> ถามว่าพูดไม่เก่ง พูดก็ไม่เก่ง พูดไม่เก่ง พูดไทยก็ไม่ค่อยชัดด้วย ตกภาษาไทยไง <laughs> อ่ะโอเค เข้าเรื่องเดี๋ยว ราศีกรกฎ มิถุนาแล้วก็กรกฎาราศีกรกฎนะคะ ไพ่ใบแรกนะ ไพ่ใบแรกให้ดูก่อน ไพ่ใบที่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะคะ ครบ10ใบละ แป๊บหนึ่ง ไพ่10ใบขอดูเป็นนิสัยลักษณะตัวตนของคุณนะคะว่าคุณเป็นแบบไหนบุคลิกของตัวคุณเป็นแบบไหนยังไงในช่วงของปี64นะคะบางทีนะอันนี้น่าบอกไว้ก่อนนะ นีน่าอัดคลิปตัวนี้พิเศษคลิปเนี่ยแค่ปีละครั้งเท่านั้นเพราะว่าอะไรคือกรรมของพวกคุณแต่ละครั้งเนี่ยแต่ละคนนะคะในราศีเนี่ย แต่ละปีแต่ละช่วงปีกรรมที่ส่งผลให้พวกคุณต้องเจอมันจะไม่เหมือนกัน ทำไมถึงไม่เหมือนกัน อ่ะขอเท้าความไปก่อนว่าทำไมถึงไม่เหมือนกันบางคนสงสัยเหมือนกันเนาะอยากจะบอก <laughs> อยากจะบอกเพราะว่า ทำไมแค่เอาแค่เฉพาะช่วงปีอ่ะแป๊บหนึ่งเนาะ ทำไมเฉพาะแค่ช่วงปี64ทำไมไม่ดูรวมเลยทั้งแบบ ตั้งแต่เกิดจนตั้งแต่เล็กจนโต ทำไมไม่ดูรวมแบบเนี้ยดูรวมได้ไหมดูได้แต่ทำไมให้ดูแค่เฉพาะปี64มันมีเหตุผลเนื่องจากว่า คนเราเนี่ยเคยรู้ไหมว่าตัวเองอ่ะชาติที่แล้วเคยทำอะไรมาหลายอย่างไหม ไม่รู้ว่าเกิดมากี่ร้อยชาติแล้วและกรรมแต่ละครั้งของคุณเนี่ยไปทำอะไรมาบ้างก็ไม่รู้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น กรรมของคุณมันจะค่อยๆทยอยส่งผลให้คุณต้องเจอ มันจะค่อยๆทยอยใน1ปีคุณจะได้เจอแบบเนี้ยกรรมแบบเนี้ยมันจะทยอยส่งผลให้คุณต้อง รับต้องใช้วิบากกรรมต้องใช้กรรมเก่าต้องชดใช้กรรมเก่าให้เขา ปีนี้กรรมของคุณเกิดจากอะไรในชาติที่แล้ว มันกำลังส่งผลให้คุณต้องเจอปีนี้และพอปีหน้าปี65มันเป็นกรรมอะไรที่คุณเคยทำไว้ในอดีตอาจจะอีกภพหนึ่งอีกชาติหนึ่งที่เราก็ไม่รู้ มันก็ทยอยส่งผลมาให้คุณต้องเจอต้องชดใช้กรรมให้ในปี65ปี66ก็เป็นอีกกรรมแบบหนึ่งเหมือนกันซึ่งมันจะไม่เหมือนกันต้องบอกก่อนเนาะ นีน่าก็ไม่รู้ว่า <laughs> คลิปก่อนหน้านั้นนีน่าได้พูดแบบนี้หรือเปล่านีน่าเองก็จำไม่ได้เหมือนกันได้เท้าความไปหรือเปล่าไม่รู้เนาะ กรกฎถือว่าโชคดีเนาะที่นีน่าแบบเท้าความให้ฟังก่อนนะว่ามันเป็นประมาณนี้ อ่ะ10ใบละ ตัวตนนิสัยของคุณปีนี้ปี64บางคนบอกว่าอาจารย์ไม่เคยเห็นอาจารย์จุดเทียน ตั้งอยู่อย่างเนี้ยส่วนใหญ่นี่น่าจะจุดเทียนไว้ข้างบนเนาะจะจุดเทียนไว้ข้างบน บนหิ้งแต่ทำไมวันนี้มาตั้งตรงเนี้ยเป็นเพราะว่า ด้วยความที่ นีน่าได้รับอนุญาตจากครูบาอาจารย์ได้ให้ส่องกรรมเก่าของพวกคุณเพื่อจะช่วยเหลือให้พวกคุณได้พ้นจากวิบากกรรมผ่อนหนักเป็นเบาได้ไม่ถึงขั้นแบบ 100% แค่ผ่อนหนักเป็นเบาได้ เดี๋ยวนี้น่าขออนุญาตแล้วกันเนาะเอาไปหาตั้งไว้ที่ นี่ไหมอ่ะขอตั้งไว้ข้างบนดีกว่าเนาะแป๊บหนึ่งนะ นี่นะ เห็นปะได้เนาะ กลัวไหม <laughs> กลัวไหมกลัวไหมอ่ะโอเค อ่ะเดี๋ยวนะ ปีนี้ปี64กรรมของคุณที่คุณต้องเจอ ไพ่ใบแรกก็บ่งบอกแล้วว่า ตัวของคุณ ต้องอยู่ตัวคนเดียวใช้ชีวิตอยู่ตัวคนเดียวลำพัง แต่การเงินของคุณก็ไม่ได้แย่ คุณเป็นคนที่หาเงินเก่งเป็นคนหาเงินเก่งเป็นคนที่หาเงินได้เยอะ หาเงินได้เยอะ แต่ตัวคุณนะกรกฎต้องเดินทางบ่อยโยกย้ายถิ่นฐานที่อยู่อาศัยเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยของตัวเองบ่อยมากในปีแต่ละปีแต่ละปีในปี64นี่ก็ ย้ายที่ทำงานตัวเองบ่อยหรือว่าย้ายบ้านบ่อยอะไรแบบเนี้ย แต่คุณต้องใช้ชีวิตอยู่ตามลำพังแบบ อยู่ตัวคนเดียว บางคนบอกว่าหนูแต่งงานนะหนูแต่งงานมีครอบครัวแต่ในคำว่าแต่งงานมีครอบครัวของคุณบางทีคุณก็ไม่ได้อยู่กับครอบครัวบางทีคุณก็ไม่ได้อยู่กับสามีของคุณคุณต้องแบบออกมาใช้ชีวิตอยู่ตามลำพังทั้งๆที่คุณก็มีครอบครัวอยู่แล้วเนี่ยคือหมายถึงมันเป็นอารมณ์เหมือนแบบเหมือนอยู่ตัวคนเดียวแบบโสดน่ะเหมือนแบบแต่งงานมีสามีละมีลูกมีผัวละแต่ทำไมฉันต้องแบบ ไปอยู่อีกที่หนึ่งที่ไม่ได้อยู่กับสามีอะไรประมาณเนี้ย พูดอารมณ์ง่ายๆแบบชาวบ้านมีผัวก็เหมือนไม่มีผัวมีเมียก็เหมือนไม่มีเมียอะไรแบบเนี้ย ดิ้นรนหาเงินตั้งแต่เล็กจนโต ปากกัดตีนถีบหาเช้ากินค่ำ คุณต้องใช้ชีวิตแบบนี้ตั้งแต่เล็กจนโตจนคุณ โตขึ้นมามีครอบครัวมีความรัก คุณก็ยังคงต้องใช้ชีวิตตามลำพังคนเดียวอ่ะดิ้นรนอยู่คนเดียวไม่มีใครเข้ายื่นมือเข้ามาช่วยคุณเลยต่อให้คุณมีครอบครัวแล้วก็ตามคุณก็ยังคงต้องแบบ ทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตามลำพังคนเดียวทำเองไม่มีใครมา support ไม่มีใครมาช่วยคุณเลยอ่ะ คนรอบข้างก็ไม่มาช่วยไม่มา support สามีก็ไม่มาช่วยภรรยาก็ไม่ได้มาช่วยหรือว่าพ่อแม่ก็ไม่ได้มาช่วยพี่ญาติพี่น้องก็ไม่ได้มาช่วยต้องทำเองหมดเลยทุกอย่างอันนี้คือตัวของคุณ เรื่องของความรักแม้ทั้งเรื่องของความรักที่นีน่าบอก อยู่บ้านหลังเดียวกันกับสามีแต่ทำไมรู้สึกเหมือนตัวเองไม่ได้อยู่กับสามีเหมือนอยู่คนเดียวเหมือนอยู่คนละมุมกับสามีอย่างเงี้ย ความรักก็ทำให้ดูมีปัญหาบางครั้งก็มีปัญหาเหมือนตัวเองคิดเยอะคิดมากเหมือน คิดไปตลอดว่าแบบเอ้ยสามีเราชอบเที่ยวแบบเนี้ยเขาจะไปมีกิ๊กมีอะไรมีผู้หญิงมีอะไรอย่างนี้ไหมจะคิดเยอะคิด เหมือนคิดอารมณ์เหมือนอารมณ์เราคิดไปก่อนอะไรประมาณเนี้ย อีกอย่างหนึ่งนะตัวกรกฎเองเป็นคนใจดีเป็นคนใจบุญเป็นคนมีเมตตาใครมาขอความช่วยเหลืออะไรก็จะให้จนหมด ให้จริงๆ ถามว่าตัวเองมี10 บาท ให้ไปเลย6 บาทเหลือตัวเองแค่4 บาทอะไรอย่างเงี้ยติดตัว มี100ทำ60 บาทอะไรอย่างเงี้ยเหลือ40 บาทติดตัว ทำบุญเกินกำลังตัวเองด้วยซ้ำ ถามว่าเป็นคนหาเงินเก่งไหมหาเงินเก่ง หาเงินตั้งแต่เช้าจนค่ำหาเงินได้เยอะแต่พอหาเงินมาได้เยอะคุณก็เอาไปทำบุญให้เขาเยอะบางทีแบบคนเนี้ยมาขอยืมเงินคุณทั้งๆที่คุณมีในกระเป๋าอยู่100มาขอยืมคุณให้ไปเลย60 บาทอะไรแบบเนี้ยเหลือติดตัวแค่40 บาทเนี่ยเป็นอารมณ์แบบนี้เลยคุณนิสัยคุณจะเป็นแบบนี้เลยนะคะกรกฎนะอ่ะ ดูก่อนสิ่งที่คุณต้องเจอในปัจจุบันเนี่ยปี64เรื่องของเงินงานความรักแล้วก็สุขภาพ4อย่างเนี่ยที่คุณต้องเจอในวิบากกรรมในปีนี้นะคะมันเกิดจากอะไรเนาะเดี๋ยวค่อยมาดูกันอันนี้ขอดูวิบากกรรมที่คุณต้องเจอก่อน สิ่งที่คุณต้องเจอในตอนนี้ปี64เรื่องของการเงินนะ การเงินของคุณเป็นแบบไหนยังไง การเงินของคุณเป็นแบบไหนคะแป๊บหนึ่งนะ คือที่น่าเห็นเนี่ยการเงินของคุณเนี่ย มันไม่ได้ถึงขนาดแบบรวยมากจนเกินไปแค่แบบ เขาเรียกว่ายังไง ก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่ง การเงินก็ไม่ได้ถึงแบบเยอะมากไม่ได้รวยไม่ได้เยอะมากแค่แบบพอมีพอกินพอใช้มีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยช่วยเหลือคุณมีคนคอยอุปถัมภ์คุณคนที่อุปถัมภ์คุณมาตลอดก็คือผู้หญิงคนนึงเนี่ย มีผู้หญิงอยู่คนนึงคอยอุปถัมภ์คุณเรื่องของการเงินตลอดเวลา คุณเป็นคนนิสัยที่รัก อิสระรักการท่องเที่ยวรักการเดินทาง อย่าไปเที่ยวตรงนู้นอย่าไปเที่ยวตรงนี้ใครห้ามอะไรไว้ไม่ให้ไปก็จะไปฉันก็จะไปเป็นคนหัวดื้อหัวรั้น ห้ามอะไรใครห้ามอะไรก็ไม่ฟังหรอกว่าอย่าไปนะก็ยังไปอะไรอย่างเงี้ย มีคนคอยช่วยอุปถัมภ์คุณอยู่คือผู้หญิง ดวงของคุณคือผู้หญิงคอยอุปถัมภ์พูดง่ายๆดวงคุณอ่ะผู้หญิงอุปถัมภ์คุณ มีอยู่อย่างหนึ่งที่นีน่าเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่กับตัวคุณนะกรกฎนะ จะมีองค์พ่อตากสินแล้วก็องค์พระแม่อุมา องค์พระแม่อุมามีอยู่2องค์ที่คอยช่วยเหลือคุณอยู่ในตอนนี้ปี64เนี่ยมีอยู่2ท่านมีองค์อยู่2องค์2ท่านเนี่ยที่ช่วยคุณในปี64นะคะ แป๊บหนึ่งนะอันนี้เรื่องของการเงิน ไม่ได้รวยไม่ได้รวยถ้าคุณถามว่าปีนี้จะรวยไหม64บอกเลยว่ากรกฎยังไม่รวยนะปี64นะเรื่องของการเงินยังไม่แบบ หวือหวา แค่พอมีพอกินพอใช้นะคะการเงินนะส่วนการงานล่ะ อ่ะเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะการงานนะ การงานเป็นยังไง ไปได้เรื่อยๆอย่างนี้หรอแป๊บหนึ่งนะ การงานของคุณมาพร้อมกับเรื่องของความรักมิตรภาพความรัก ช่วงนี้งานเป็นดูแบบเงียบๆนะ เหมือนงานไม่ค่อยวิ่งเท่าไหร่เลยดูเงียบๆเหมือนอยู่กับที่ย่ำอยู่กับที่งานน่ะ คือรู้สึกมันเป็น วังเวงเหงาๆยังไงไม่รู้เรื่องของงาน <laughs> วังเวงแบบไหนคือ บางคนทำธุรกิจส่วนตัวเอกชนจะหาลูกค้าเนี่ยเดินเข้าร้านเนี่ยหาลูกค้าเดินเข้ามาติดต่อบริษัทเนี่ยยังยากเลย มันเป็นดูเหงาๆเหมือนแบบไม่ค่อยมีลูกค้าเข้าร้านหรือว่าไม่ค่อยมีแบบ บุคคลภายนอกเข้ามาติดต่อกับบริษัทของคุณอะไรสักเท่าไหร่ประมาณเนี่ย เป็นอารมณ์ประมาณเนี่ยเรื่องของงาน งานไม่ค่อยวิ่งงานไม่ค่อยเดินไม่ค่อยเดินเลยงานไม่ค่อยเดิน บอกไว้ก่อนงานหยุดชะลอนิ่ง นะคะ มันทำไมมันดูเหงาๆเซ็งๆอย่างเงี้ยเรื่องงานเนี่ยทำไมเอ่ยโอ้ยงง งานมาพร้อมกับเรื่องของความรักกรกฎ อ่ะ เรื่องของความรักบ้างความรักบ้างเงินงานละเรื่องของความรักบ้างความรักเป็นยังไงของกรกฎนะภาพรวมๆของปี64นะคะ ความรักของคุณเป็นแบบไหนอ่ะกรกฎ คนที่คุณรักคนที่คุณคบอยู่ คนที่คุณ อยากจะใช้ชีวิตเป็นครอบครัวด้วยหรือคนที่คุณใช้ชีวิตเป็นครอบครัวด้วยแล้วตอนนี้เขาคือรักแท้ของคุณแต่ในบางครั้งเนี่ยมันอารมณ์ของคุณมันเป็นยังไงไม่รู้คือเหมือนคุณไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยพอใจยังอยากได้อีกอยู่อ่ะเหมือนสิ่งที่คุณหวังไว้อ่ะในใจลึกๆอ่ะมันไม่เป็นไปตามที่คุณหวังไว้มันไม่เป็นไปตามที่คุณคาดหมายไว้อ่ะในเรื่องของความรัก ในเรื่องของความรัก คุณหวังว่าอยากจะให้คนรักคนนี้เอาใจคุณหรือแบบ take care หน่อยอะไรแบบเนี้ยอยากจะให้เขาหวานกับเราหน่อยเนี่ยทำไมมันไม่เป็นดั่งใจวะอะไรประมาณเนี้ย คุณก็ต้องมานั่งเครียดอยู่คนเดียวทีเนี้ยเขาไม่เอาใจเงี้ยคนในครอบครัวสามีหรือภรรยาอะไรเงี้ยแต่ถามว่าเขาเป็นคู่แท้ของคุณไหมเป็นรักแท้ของคุณไหมนี่น่าเห็นเป็นคู่แท้นะแต่ คู่แท้ของคุณคนเนี้ย อารมณ์ของเขาอ่ะเป็นคนที่แบบรักอิสระ ไม่ชอบให้ใครบังคับ ไม่ชอบให้ใครมานั่งจู้จี้จุกจิกเขาเป็นคนที่แบบมีความคิดเป็นของตัวเองเขาเป็นคนที่แบบ เรียกว่าไลฟ์สไตล์ รักอิสระ freedom รักการท่องเที่ยวรักการเดินทางชอบไปนู่นมานี่วันนี้อยู่ที่นี่เดี๋ยวตอนเย็นก็ไปโผล่ที่นู่นอะไรประมาณเนี้ยจะเป็นอารมณ์แบบนั้นเลยเนี่ยคือแฟนของคุณนี่คือคู่ของคุณเป็นแบบนี้เลยแล้วคุณก็จะต้องแบบมารู้สึกแบบว่า เซ็งอะเบื่อทำไมแบบ มันจะไปทีมันไม่บอกเราเลยว่าอะไรอย่างเงี้ย มันจะไปไหนทำไมไม่ยอมบอกเราอะไรอย่างเงี้ย ไปไหนก็ไม่ยอมบอกกันเกลียดจะไปก็ไปแทนที่จะแบบโทรมาบอกหน่อยนะว่าแบบตอนเนี้ยอยู่เชียงคานนะอีกสักแป๊บหนึ่งหนูไปโผล่เชียงใหม่ละ ไม่บอกกันสักนิดนึงอะไรประมาณนี้นี่คืออารมณ์ประมาณนี้ความรัก <laughs> แต่ถามว่าเขาเป็นคนในครอบครัวของคุณดีไหมดี ในบางมุมเขาก็ดีอยู่แต่ว่าในบางมุมคุณเองก็ไม่ค่อยพอใจเขาที่เขาทำไมเขาเป็นคนแบบนี้เขาถึงไม่บางทีเขาแบบเที่ยวเยอะเกินไปไม่ยอมบอกเราหรือแบบไม่สื่อสารให้เรารู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยนี่คือความรักของคุณในปีนี้นะคะ64นะเป็นแบบนี้นะ อ่ะ เรื่องของความรักไปแล้วเรื่องของสุขภาพบ้างสุขภาพของ ราศีกรกฎสุขภาพของกรกฎเป็นแบบไหนยังไงแป๊บหนึ่งนะ สุขภาพดีไหมเอ่ย สุขภาพเป็นอะไรตรงไหนยังไงไหมให้แบบ ให้ต้องระวังไหมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ปี64อ่ะสุขภาพ มันยังไม่มีอะไรให้น่าห่วงเท่าไหร่สุขภาพ เดี๋ยวนะ สุขภาพของคุณมันมีอยู่อย่างเดียวคือให้น่าห่วงก็คือความเหงา <laughs> ความเหงามันคือสุขภาพไหมเป็นส่วนหนึ่งนะความเหงามันคือสุขภาพอย่างหนึ่งของคุณก็คือมันเหงาจนเกินไปมันเหงาตรงที่แบบ แฟนหายแฟนไม่อยู่ด้วยข้างๆ แฟนชอบหนีออกไปเที่ยวเองตามแบบชอบหนีไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้คุณรู้สึกเหงาอ่ะรู้สึกแบบ รู้สึกน้อยใจรู้สึกเหงาจังเลยทำไมแบบ ฉันต้องอยู่คนเดียวอีกแล้วเหรอวะอะไรอย่างเงี้ย เข้าไปอีกแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยเอาไปอีกแล้วเหรอ ทำไมไม่เอาฉันไปด้วยอะไรแบบเนี้ย เนี่ยมันทำให้คุณจิตตกทำให้คุณกังวล ทำให้คุณต้องกังวลน่ะทำไมอ่ะมันมีคำถามในใจว่าตั้งคำถามตัวเองในใจว่าทำไมทำไมทำไม <laughs> อารมณ์ประมาณนี้นะคะสุขภาพอ่ะ สุขภาพที่ ดูแล้วน่าเป็นห่วง มีตรงไหนไหมแป๊บหนึ่งนะ ยังไม่มีอะไรในร่างกายให้น่าเป็นห่วงในปี64ยังคงดีอยู่ปกติอยู่แต่ที่น่าเป็นห่วงคือสภาพจิตใจของคุณน่ะกรกฎ คุณต้องอยู่คนเดียวลำพังแบบเนี้ยนานละ จนมันท้อใจอ่ะคนที่จะเข้ามาใช้ชีวิตคู่กับคุณน่ะที่เป็นชีวิตคู่กับคุณน่ะเขาไม่ดูแลเอาใจใส่คุณเลยจนทำให้คุณเนี่ยจิตตก วิตกกังวล ทำไมต้องปล่อยให้ฉันต้องอยู่ลำพังเป็นคนเดียวแบบนี้อีกละ ทำไมคุณจะไปไม่บอกฉันอะไรประมาณเนี้ย อีกแล้วเหรออะไรแบบเนี้ย ทำไมต้องทำแบบนี้ล่ะอะไรประมาณเนี้ย เป็นอารมณ์แบบนี้เลย จะมานั่งกังวลนั่งคิดแบบเนี้ยนี่คือสุขภาพจิตพูดง่ายๆคือสุขภาพของคุณอย่างอื่นน่ะมันดูดีหมดแหละร่างกายดูแข็งแรงแต่มันที่มันอ่อนแอคือจิตใจของคุณคือสภาพจิตของคุณน่ะมันอ่อนแอนะคะอ่ะ เรื่องของกรรมเก่าบ้าง กรรมเก่าของคุณเป็นแบบไหนยังไง นี่นีน่าก็พูดเยอะเหมือนกันนะ <laughs> วันนี้พูดเยอะจังเลย กรรมเก่ากรรมเก่าขอดูกรรมเก่านะคะครูบาอาจารย์ขาของราศีกรกฎเขาเคยทำวิบากอะไรวิบากกรรมอะไรมาทำไมถึงแบบต้องมาเจอวิบากกรรมอะไรแบบนี้ในช่วงปี64นะคะ ที่น่าบอกไปตั้งแต่รอบแรกเมื่อกี้คือ วิบากกรรมเก่าในเรื่องของความรัก ในเรื่องของความรัก เด่นมากเลยเรื่องของความรักเรื่องวิบากกรรมของคุณก็คือให้ขอพรองค์พระแม่อุมานะคะพระแม่อุมาเทวีนะเปิดบทสวดสรรเสริญเปิดบทสวดสรรเสริญของท่านแล้วก็บูชาท่านด้วย น้ำนมผลไม้อะไรปกตินี่แหละลองไป search ดูใน Google นะบทสวดของท่านนะคะแล้วก็สิ่งที่จะมาถวายบูชาท่านเนี่ยคือสิ่งที่คุณต้องไหว้ท่าน กรรมเก่าของคุณคืออะไรในเรื่องของความรัก เป็นความรักแบบ เหมือนเป็นความรักที่ไม่ค่อยลงรอยกันในเรื่องของรักสามเศร้าเลยอะคือ นี่น่าแปลกใจอย่างหนึ่งอะกรกฎเนี่ยทำไม กรรมเก่าของคุณน่ะมันไม่ได้ไปทำอะไรใครหรอกนะมันไม่ได้ไปทำร้ายอะไรใครนะวิบากกรรมตัวนี้ที่ส่งผลให้คุณต้องเจอในปีนี้ แต่มันเป็นกรรมเกี่ยวกับเรื่องของรักสามเศร้าซะมากกว่า มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย มันเหมือนตัวคุณสองคนนะในกรรมเก่าที่เห็นน่ะตัวคุณกับแฟน เหมือนคนนึงน่ะ ไม่อยู่ นี่หมายถึงว่า เขา โยกย้ายถิ่นฐานที่อยู่อาศัยตลอดเวลาไม่ได้อยู่กับตัวคุณไม่ได้อยู่บ้านเดียวไม่ได้อยู่บ้านหลังเดียวกันกับคุณไม่ได้พักอาศัยอยู่กับคุณอย่างเงี้ย อดีตชาติเคยเป็นแบบไหนพอมาชาติปัจจุบันก็ยังคงเป็นแบบนั้นอยู่ เขาไม่เคยได้อยู่กับคุณเขาก็ยังคงไม่อยู่กับคุณ ทำให้คุณต้องอยู่คนตัวคนเดียวแบบนี้ไปเรื่อยๆตลอดแบบนี้ไม่ว่ากี่ภพกี่ชาติ ถามว่าคุณไปทำร้ายอะไรใครไหมให้ถึงตายไม่มี ไม่เห็นนี่น่าไม่เห็นนะคะมันเป็นอารมณ์แค่ตรงจุดเดียวก็คือ คุณอยู่บ้านแต่สามีคุณไม่อยู่บ้านด้วยสามีคุณไปไหนไม่รู้รู้สึกรู้แค่ว่าเหมือนเขาต้องย้ายไปเรื่อยๆย้ายถิ่นฐานที่อยู่ไปเรื่อยๆหรือว่า ย้ายงานไปเรื่อยๆหรือว่าย้ายที่อยู่ไปเรื่อยๆอะไรประมาณเนี้ยแล้วปล่อยให้คุณต้องอยู่บ้านรออยู่บ้านตามลำพังอะไรประมาณเนี้ยหรืออยู่บ้านตามลำพังหรืออยู่บ้านกับอยู่กับลูกอะไรประมาณเนี้ยทำให้คุณต้องเจอแบบเนี้ยแม้กระทั่งในปัจจุบันชาติของคุณปัจจุบันของคุณเนี่ยก็ยังคงเป็นแบบนั้นอยู่ ก็ยังคงต้องเจอวิบากกรรมแบบนี้เหมือนเดิมก็คือต้องอยู่คนเดียวตามลำพังเหมือนเดิมต่อให้มีสามีก็เหมือนไม่มีสามี เขาก็ยังคงไปของเขาเหมือนเดิมเหมือนก่อนเก่าเลย เหมือนแต่ก่อนในอดีตชาติก็ยังคงเป็นแบบนั้นอยู่ ให้ระวังเรื่องของโรคหัวใจด้วยนะนิดนึงนะ เมื่อกี้อะที่นีน่าพูดเรื่องของสภาพจิตของคุณอะมันเหมือนจิตตกจิตแบบมันกังวลเหมือนกลายคนเป็นคนจิต ระแวงไปทุกอย่างเลยให้ระวังเรื่องของหัวใจโรคหัวใจด้วยกว่าจะเป็นความดัน กว่าจะเป็นความดันโลหิตกว่าจะเป็นความดันเบาหวานอะไรพวกเนี้ยให้ระวังนิดนึง หัวใจทำงานหนักเกินไป ร่างกายตรงหัวใจของคุณทำงานหนักเกินไปมันจะกลายเป็นแบบ สภาพจิตใจมันอ่อนแอ เน้นที่ตรงหัวใจนิดนึงนะของราศีกรกฎนะคะเดี๋ยวนี้น่าหาทางออกช่วยให้ที่จะแบบ แนะนำแก้ไขให้แบบผ่อนหนักเป็นเบาได้นะคะ ผ่อนหนักเป็นเบาได้เนี่ยต้องช่วยแบบไหนยังไงแป๊บนึงนะครูบาอาจารย์ขาช่วยหน่อยค่ะ ที่เห็นหลักๆคือให้ไหว้องค์พระแม่อุมาเทวีนะ ในเรื่องนี้เลย ถามว่าทำไมมันจะได้มันช่วยได้ แค่นี้ง่ายๆเองเหรอช่วยผ่อนหนักเป็นเบาถามว่าช่วยได้ไหมช่วยได้ ผ่อนจากหนักเป็นเบาได้ต้องบอกไว้ก่อนว่า บางคนน่ะ ต้องบอกก่อนว่าอันเนี้ยมันไม่ได้หมายถึงว่าทำแค่วันนี้แล้วพรุ่งนี้จะดีขึ้นไม่ได้เต็ม 100% นะบอกไว้ก่อนแค่ช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบาได้แค่นั้นเองโอเคเนาะ อ่ะ แป๊บหนึ่ง ทำแบบไหนยังไง ด้วยจากที่แบบกรกฎเนี่ย เป็นคน ใจบุญ ชอบช่วยเหลือคนอื่นเยอะ ที่บอกมาชอบช่วยเหลือคนอื่นเยอะมาตั้งแต่แรก ก็ถ้าใจบุญก็ แป๊บหนึ่งนะ ให้ องค์พระแม่อุมา เหรอ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อย่าลืมไหว้บทสวดสรรเสริญขององค์พระแม่อุมาแล้วก็ ให้นำ ทุกวันที่6ของเดือนนะคะทุกวันที่6ของเดือนเนี่ยให้นำเงิน เหรียญบาท6เหรียญไข่ต้ม6ฟอง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ จะเอาไปให้ใครเดี๋ยวดูอยู่ว่านี่น่ากำลังถามครูบาอาจารย์อยู่ว่าจะเอาไปให้ใคร ให้ใครให้ใครแป๊บหนึ่งค่ะ เหมือนกับว่า ทุกครั้งที่คุณต้องไปทำบุญไม่ว่าคุณจะไปทำบุญที่วัด ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบทำบุญใส่บาตรตอนเช้าอ่ะ ทุกวันที่6ของเดือนน่ะให้ขอมีไข่ต้ม6ฟอง เงิน1บาท6เหรียญแล้วคุณก็ใส่บาตรทุกเช้าแบบนี้ก็ยังได้นะใส่บาตรทุกเช้าแบบนี้ก็ได้ ถุงหนึ่งมีไข่ต้มฟองหนึ่งแล้วก็เหรียญบาทอีกเหรียญหนึ่งอะไรเงี้ยทำห่อแพ็คเป็นถุงแล้วก็ใส่บาตรใส่บาตรอะไรอย่างเงี้ยก็ได้หรือแบบบางคนบอกว่าที่บ้านหนูอ่ะพระไม่ได้หลายองค์ขนาดนั้นก็ ถุงหนึ่งเนี่ยมีกี่ฟองก็ได้มีเหรียญบาทขอให้ได้6เหรียญน่ะกับไข่6ฟองก็พอละโอเคประมาณนี้เลย นะคะ เสร็จแล้วก็ใส่บาตรตอนเช้า ทำทุกวันที่6ทุกวันที่6ของเดือนเนี่ยให้ทำประมาณแบบนี้เลยนะ อ่ะ อันนี้หมดละอันนี้ช่วยหาวิธีหาทางออกให้ บอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดของคุณกับคนรักของคุณที่เขา มีปัญหากันกับตัวคุณนั่นแหละแล้วก็ใส่บาตรแล้วก็หยาดน้ำแล้วก็บอกชื่อนามสกุลของตัวเองไปนะคะว่าให้ส่ง ผลบุญเนี่ยถึงแฟนเราถึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะบอกไปบอกไปเดี๋ยวเขาก็จะแบบกลับหันกลับมาหาเราแต่บอกไว้ก่อนนะไอ้ทำตัวเนี้ยไม่ใช่ว่าทำวันนี้ปุ๊บแล้วจะดีขึ้นเลยนะ มันแค่จะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้น จะค่อยๆดีขึ้นผ่อนจากหนักเป็นเบาได้กรรมเก่าของคุณ โอเคเนาะจบแล้วนะ <laughs> อันนี้คือหาทางออกให้แล้วโอเค อ่ะมีอะไรอีกไหมไม่มีละกรกฎ งั้นก็นีน่าขอให้กรกฎโชคดีนะคะแล้วก็ อย่าเพิ่งคิดมากอย่าเพิ่งคิดเยอะนะ ต้องบอกไว้ก่อนนะว่า อีตัวที่นีน่าแนะนำไปเนี่ยมันเป็นแค่เฉพาะของราศีเท่านั้นมันไม่ได้เจาะจงแค่คนใดคนหนึ่งนีน่าไม่ได้อ่านชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดของคุณแค่วันเวลาตกฟากของคุณก็ไม่เหมือนกันละเพราะฉะนั้นถ้าจะทำให้ได้ผลด้วยกัน ทำให้ได้ผล แล้ว 100% เหมือนทุกคนน่ะมันเป็นไปไม่ได้ต้องบอกก่อน มันจะไม่ได้ 100% ทุกคนเสมอมันจะไม่เสมอไปนะคะมันจะได้แค่เฉพาะบางคนนะคะโอเคนะแต่มันจะช่วย ได้ในระดับหนึ่งก็คือ อย่างที่บอกจากหนักเป็นเบาได้นะคะมันต้องหมั่นเติมบุญของตัวเองเยอะๆมันก็เหมือนน้ำสองแก้ว น้ำคล้ำกับน้ำสะอาด ทำยังไงน้ำคล้ำอาจจะเปลี่ยนเป็นน้ำสะอาดได้คุณก็ต้องหมั่นเติมน้ำสะอาดน่ะ เติมน้ำสะอาดทุกวันทุกวันแล้วเมื่อมันใช้เวลานานแค่ไหนมันก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณเนี่ยที่จะเติม จนกว่าน้ำคล้ำเนี่ยจะกลายเป็นน้ำสะอาดสีขาวได้กินได้ดื่มได้ นั่นแหละคือบุญของคุณโอเคนี่น่าเป็นสะพานบุญให้ประมาณนี้นะขอให้โชคดีนะคะกรกฎนะสวัสดีค่ะ